ใครสนใจลิ้นมังกรก็เล็งๆไว้นะคะ เดี๋ยวงามแล้วจะมาแย่งกันทีหลังไม่ได้นะ นี่ ลิ้นมังกรอันนี้พันธุ์อะไรคะเนี่ย สวยมาก
เจดี หยก
พันธุ์เจดีเขามีพันธุ์อะไรเยอะแยะไม่รู้นะคะ พันธุ์เจดีพันธุ์ อะไรอะเกลียว เกลียวอะไร
เฮอริเคน
เฮอริเคน
จบเปียก
เป็นเกลียวเกลียวเนี่ย
นี่ตอนเช้าๆแม่เดินในนี้นะเนี่ยแม่ทำสวนสุขภาพแม่นะเนี่ย สวน
อ๋อ
อืม
สุขภาพในบ้านน่ะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
เช้ามืดตีห้า
เริ่มจาก เริ่มจากมุมนี้นะคะ
เริ่มจากมุมเนี้ย ตี 5แม่ก็เดินเนี่ย
นี่
แม่ก็เดินอยู่ในเนี้ย
อ๋อเดี๋ยวถ่ายมุมกว้างให้ดูก่อน
พอกินกาแฟเสร็จ
อ่ะ อันนี้สวนหน้าบ้านนะ
สวนหน้าบ้าน
แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงสวนหน้าบ้านก็คือมีต้นกระท่อมอยู่ข้างหน้านี่นะคะ
เอาหน้าบ้าน
นี่ ต้นกระท่อมอยู่หน้าบ้านเลย อืม อ่ะ
แม่ครับอันนี้ซองเปียกมันเปียกอยู่ครับเปียก เดี๋ยวเรามันแห้งเดี๋ยวค่อยใส่ซอง
อ่ะ ไป นี่
เช้าแม่ก็กินกาแฟตี
อ่ะ
5
ตี 5กินไวจังเลย
ตื่นไง
อืม
พอตื่นแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก็กินกาแฟ มานั่งกินกาแฟ หน้าบ้านพอกินกาแฟเสร็จแม่ก็เดินออกกำลังกาย
อืม
สวนสุขภาพในบ้านเนี่ย
อ่ะพาเดินหน่อยค่ะ
เนี่ยเดินแฝงแขนแล้วก็ดูต้นไม้
อืม
มีต้นไม้ เดิน
แล้วก็เด็ดใบกระท่อมกินไปด้วย
มีปลา เนี่ย แล้วก็เดินไปเดินมาเดินมาถึงตรงนี้
ตรงนู้นก็มี
แล้วก็เดินกลับ ตรงนี้ก็มีน้ำ บรรยากาศดีนะเช้ามืดนะ
อืมเอาไว้ตกปลา
พอ เช้ามืดเนี่ยตรงนี้ บรรยากาศดีมาก เนี่ยก็เดินอยู่เนี่ยเพราะว่าไปเดินข้างนอกก็กลัวไง กลัวหมา
จักรยานก็มีแล้วก็ไม่ปั่นด้วย
ก็กลัวหมาอีกแหละ
แต่งั้นเรายึดเอากลับบ้าน
เอ้ยจริงๆเดี๋ยวไปปั่นได้เลยเนี่ย
เนี่ยเดินไปเดินมาวัน
อุ้ย
วันหนึ่งหลายรอบก็ดีเหมือนกันนะ
อืม
แล้วมันก็ได้ดูต้นไม้ด้วย เดินแฝงแขน แฝงขา
ไปพี่เบิ้ลเรายังไม่ได้สั่งกับข้าวป้าเกี้ยง
ไปสั่งเนี่ย
ป่ะโอเคพาชมประมาณนี้นะคะ มีอะไรอยากได้ก็แจ้งเข้ามานะคะเผื่อแม่เขาจะขาย อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้อ่ะต้นอะไร
หลายชื่อ
จำชื่อไม่ได้
แม่ปลูกเองแม่ยังจำชื่อไม่ได้เลย
ไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะมาทำลายต้นไม้แม่ซะแล้ว
ไม่ ทำไม
จะไปไหนอะขโมยจักรยานเขาเหรอ
ฮะ ไป สั่งข้าวเอาอะไรอะไรบ้าง
ปลาเค็ม
อะไรล่ะ ปลาเค็มดิบๆเลยเหรอ
ปลาเค็มทอดไง
ปลาเค็มทอด
นู่นแม่ไปแล้ว โอเค ไปก่อนนะคะ
โอเคครับสั่งข้าวหน่อยครับผม
ทานข้าวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ แสงกำลังสวยเลยเนาะ
เอาปลาเค็มทอดครับแล้วก็ มีผักบุ้งเหรอครับ
เอาเค็มไว้ในบอกว่า